โครงการคาซ่าวิลล์นะคะ อยู่หทัยราษฎร์หกสิบนะคะทุกคน หลังนี้อยู่ต้นโครงการมองเห็นถนนน่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรนะคะ คาซ่าวิลล์ รามอินทราหทัยราษฎร์บ้านอยู่ซอยสี่ หลังมุมหลังนี้เลยทุกคน หลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตามตุ่มมาดูด้านในกันนะคะทุกคน หลังนี้บอกไว้เลยว่าหลังมุมทำเลดีต้นโครงการ เงียบด้วยนะคะทุกคน หลังนี้ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวานะคะ นี่เลย บรรยากาศเงียบๆ พร้อมอยู่เลยนะคะ หลังนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าหลังใหญ่ขนาดนี้ ข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวตามตุ่มเข้ามาข้างในเลย ตรงนี้ใกล้อะไรเอ่ย ตรงนี้อยู่ระหว่างหทัยราษฎร์ อ่า อยู่ช่วงหทัยราษฎร์ซอยหกสิบ ถ้าเราตรงขึ้นไปก็จะเป็นตลาดมารวยเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเลยนะคะทุกคน หลังใหญ่ๆร่มรื่นนะคะทุกคน หลังนี้ หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา มีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำ จอดรถในบ้าน ตรงนี้หลังคาโรงจอดรถได้หนึ่งคันนะทุกคน ที่ไม่มุงหลังคาก็จอดได้สองคันนะ ไป เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลย หลังนี้บ้านอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ หลังนี้หันหน้าทางทิศใต้ รับลมเย็นๆเลย สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ
เอาเอาไม้เสียบ
อ่ะ สี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ เดินตรงสนามหญ้า ก็จะเป็นวิวด้านข้าง กว้างๆเลย มีต้นไม้ให้นะคะทุกคน มุมมาทางนี้ก็มีนะคะ ทางเดิน โรยด้วยหินคลุกนะคะทุกคน นี่เลย ดอกไม้นี้หอมๆเลย หลังนี้เดินได้รอบบ้านนะคะ เดินได้รอบบ้านจนสุดด้านหลังเลยนะคะ ทุกคน สุดก็ไปด้านหลังเลยนะคะ ซ้ายขวาเดินได้รอบบ้านเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะ ทุกคน ชอบไหมคะเพื่อนๆ หลังนี้ฟิลออกเป็นส่วนตัวเป็นส่วนตัวนะคะ ทุกคน บ้านยกสูงนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านในกัน ร่มรื่นนะคะ หลังนี้ มา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะทุกคน นี้เข้ามาก็เป็นโซนห้องรับแขกโล่งๆ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยผนังโฟไมก้านะคะ หลังนี้พร้อมผ้าม่านให้แล้ว มีแอร์ให้ด้วยนะคะ ห้องโถงนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่หนึ่งดีกว่านะคะทุกคน ตรงนี้เลยห้องนอนส่วนตัวเลยนะคะทุกคน สวยๆเลย พร้อมแอร์นะคะ ตรงนี้แอร์ตามสภาพ ผ้าม่านติดให้แล้ว ประตูสไลด์ ด้านนี้ด้านข้าง ด้านหน้านะคะทุกคน พื้นแกรนิโต้นะ ไป ถัดมาภายในตกแต่งเป็นสีเทานะคะทุกคนผนังตัวบ้าน ภายนอกก็สีเทาอ่อนๆนะคะทุกคน มาดูในส่วนของห้องน้ำกันก่อนไหม หรือจะดูห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สอง นะคะ อยู่ด้านหน้า นี่คือหน้าต่างด้านหน้านะคะทุกคน ส่วนนี้ด้านข้างเมื่อกี้ที่เราเข้ามาตรงโรงจอดรถเนาะอ่ะคนจะได้เห็นภาพกันนะคะแอร์ตามสภาพนะคะทุกคนไป เท่ากับว่าชั้นชั้นหนึ่งจะมีอ่าชั้นหนึ่งมีสองห้องนอนนะคะ อันนี้ห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ถัดมานะคะมาดูในส่วนของห้องน้ำกัน นี่เลย ห้องน้ำเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะคะทุกคนมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ นะคะ ไป มาดูในส่วนของห้องครัวกันนะ ห้องครัวนี่เลยนะคะทุกคนตกแต่ง built-in นะคะประสงค์วาง แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์วางของนะคะทุกคนเลย ครัวก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นบานพับเก็บกลิ่นนะคะทุกคน นี่เลย บาน เก็บกลิ่นนะคะห้องครัวมา ห้องครัวก็ประมาณนี้มีหน้าต่างนะคะมีฮูดดูดควันฮูดดูดอากาศนะคะทุกคน หลังก็มีประตู connect ออกมาด้านหลังเป็นสัดส่วนนะคะทุกคนปั๊มน้ำแทงน้ำ ดูมะนาวเต็มเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดู ชั้นสองกันนะคะเพื่อนๆบันไดแข็งแรงนะ เดี๋ยวมาดูชั้นสองกันว่าชั้นสองมีอะไรเอ่ยมาตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองกันแล้วนะคะทุกคน สามห้อง นอนสองห้องน้ำห้องนอนแรกห้องนอน master พื้นปู เอส พี ซี ลายก้างปลาสวยๆเลยนะคะทุกคน ลายนี้ลายก้างปลาทะแยงนะคะ หลายๆคนชอบเลย แล้วก็พร้อมแอร์ให้ด้วยหนึ่งเครื่องนะคะทุกคน ห้องนอน master จะแยกเป็นโซนสัดส่วนนะคะมีประตูกั้นตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะหลังนี้ทุกคน ห้องน้ำก็จะแยกกระจกใสกั้นโซนแห้งโซนเปียกเนาะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ให้พร้อมนะคะกลางนะคะทุกคน ใช้ร่วมกันเนาะห้องน้ำ ที่สอง ตรงนี้เลยมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะทุกคน ไป แล้วก็ยังมีประตู connect เข้าห้องนอนเนาะ นี่เลยมาเข้าห้องห้องอ่าประตู connect เข้าห้องนอนที่สอง นะคะ ขนาดวางเตียง ห้าหก ฟุตได้นะคะทุกคนสุดท้ายแล้วห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สามก็พร้อมแอร์นะคะให้แอร์เหมือนกันนะคะก็สำหรับวันนี้ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่เป็นส่วนตัวหลังนี้เลยนะคะเพื่อนๆ หลังนี้หนึ่งร้อยสิบสามตารางวามีทั้งหมด ห้าห้องนอนนะคะทุกคน ชั้นหนึ่งมีสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำชั้นสองมีสามห้องนอนสองห้องน้ำเท่ากับห้องนอนมีทั้งหมด ห้าห้องนอนนะคะแล้วก็สามห้องน้ำนะคะ feel ออกแนวเป็นสวนนะคะเป็น garden ต้นไม้เต็มเลยนะคะที่บ้านหลังนี้มีความเงียบสงบแล้วก็บ้านหันหน้าทางทิศใต้ด้วยนะคะอยู่หทัยราษฎร์หกสิบนะคะโครงการคาซ่าวิลล์ รามอินทราหทัยราษฎร์นะคะสำหรับวันนี้ตุ่มน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย